สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกหูฟัง Open-Ear รุ่นล่าสุดจากแบรนด์ FIIL กันนะครับ มีชื่อรุ่นว่า FIIL GS ซึ่งเป็นหูฟัง Open-Ear ไร้สายคุณภาพสูงเลย ที่ทำออกมาฟังก์ชันครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆ โดย FIIL GS เปิดตัวมาในราคา 2,990 บาท ซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวกันในหัวข้อตามนี้เลยครับ ก็คือเรื่องของ Unbox รวมไปถึงดีไซน์ของหูฟังและการสวมใส่ สเปคของหูฟัง และทดสอบฟังก์ชันต่างๆสำหรับการใช้งาน ระบบเสียงไมค์ขณะสนทนา แนวเสียงของหูฟัง รวมถึงสรุปคะแนนและความประทับใจโดยรวมด้วยครับ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ มาดูที่หน้ากล่องกันนะครับ ดีไซน์กล่องเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก สกรีนลายสุดพรีเมียม เป็นสัญลักษณ์ Open-Ear ที่ด้านหน้ากล่อง พร้อมโลโก้แบรนด์ FIIL สีบรอนซ์ทองที่มุมขวาบน และชื่อรุ่นที่มุมขวาล่าง พร้อมกับบอกจุดเด่นคร่าวๆเป็นตัวอักษรเล็กๆ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพวกรายละเอียดข้อมูลสินค้ากับสเปคย่อยๆครับเปิดมาภายในกล่องก็จะเห็นคู่มือกันก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็น Quick Guide บอกวิธีการใช้งานเริ่มต้น มีหูฟัง FIIL GS มีสายชาร์จ Type C แถมมาให้ด้วย ดีไซน์ของ FIIL GS นะครับค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็แปลกใหม่เลยทีเดียว เนื่องจากดีไซน์การเก็บหูฟังภายในกล่องเนี่ยอยู่ที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของกล่อง โดยอาศัยแม่เหล็กในการยึดหูฟังเข้ากับตัวกล่อง และมีตัวครอบกล่องซิลิโคนสำหรับป้องกันกล่องชาร์จตกกระแทก หรือป้องกันไม่ให้หูฟังร่วงออกมาจากกล่องชาร์จ มาดูวัสดุนะครับ วัสดุกล่องชาร์จเนี่ยเป็นพลาสติกแข็ง ขอบเนี่ยปัดเงาคล้ายกับสแตนเลสสีทอง ตรงหูฟังนะครับมีโลโก้ FIIL มีความเงาคล้ายกับกระจก วัสดุหูฟังที่คล้องหูเนี่ยเป็นซิลิโคน และที่ปลายหูฟังจะเป็นพลาสติกดูพรีเมียมเลย มีช่องชาร์จ Type C อยู่ด้านบนกล่องหูฟัง เป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่มากๆเลยครับ มาดูสเปคของหูฟัง FIIL GS นะครับ Bluetooth ให้มาเป็นแบบ 5.3 Audio Codec เป็นแบบ LDAC AAC แล้วก็ SBC Driver มีขนาด 18 มิลลิเมตรเป็นแบบ Runaway Type Carbon Driver ย่านความถี่อยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ ไมโครโฟนให้มาข้างละ 2 ตัวเป็นแบบ Dual Mic AI ENC มาตรฐานการกันน้ำเป็นแบบ IPX5 ระยะการใช้งานอยู่ที่ 10 ชั่วโมงครับ ที่ความดัง 40-50% รวมเคสชาร์จไปด้วยก็อยู่ที่ 32 ชั่วโมง การชาร์จหูฟังนะครับ ใช้เวลาชาร์จ 70 นาที ส่วนกล่องชาร์จใช้เวลาชาร์จ 90 นาที แบตเตอรี่ของหูฟังให้มาขนาด 60 มิลลิแอมป์อาวส่วนแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จให้มา 365 มิลลิแอมป์อาวน้ำหนักหูฟังต่อข้างนะครับอยู่ที่ 8.2 กรัม เคสชาร์จหนัก 47.5 กรัม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับรองรับการใช้งานแบบปรับ Preset EQ ได้ 12 รูปแบบ หรือว่า custom เองได้ผ่าน FIIL App รองรับ LDAC ด้วย แต่ว่าต้องเปิดใช้งานในแอป FIIL Plus เท่านั้น และยังรองรับ Hi-res Audio Wireless รองรับ Game Mode แต่ใน FIIL เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Low Latency นะครับ ในการใช้งานของหูฟัง FIIL GS ครั้งแรกนะครับ ให้ดึงแผ่นฟิล์มปิดขั้วชาร์จออกจากหูฟัง แล้วก็กล่องชาร์จก่อน ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนการใช้งานด้วยนะครับ ในการเปิดหูฟังนะครับ ให้นำหูฟังออกจากกล่อง หูฟังเนี่ยก็จะเปิดโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าขณะหูฟังปิดอยู่ ให้แตะบริเวณแผงรับฟังก์ชันค้างไว้ประมาณ 2 วินาที ส่วนการปิดหูฟังนะครับ ง่ายมากให้ใส่หูฟังลงไปในกล่องชาร์จ เท่านี้ก็จะปิดหูฟังแล้ว วิธีการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับมือถือนะครับ ให้ดึงหูฟังออกจากกล่อง จากนั้นหูฟังเนี่ยจะเข้าสู่โหมดพร้อมเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ เปิดบลูทูธบนอุปกรณ์ เลือก FIIL GS หลังเชื่อมต่อจะขึ้นสถานะหลังชื่อบลูทูธว่าเชื่อมต่ออยู่ หรือว่า Connected ตู้หูฟังนะครับจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติให้ในการเชื่อมต่อครั้งถัดไป เพียงแค่เอาหูฟังออกจากกล่อง ในการใช้งานปุ่มควบคุมฟังก์ชันนะครับสำหรับการเล่นเพลงสามารถกำหนดเองได้ด้วย จะเล่นเพลงหยุดเพลง แตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ในส่วนการสั่งการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Volume เนี่ยต้องเข้าไปตั้งค่าแล้วก็กำหนดในแอป FIIL Plus ก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ การควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์จะรับสายวางสาย แตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ปฏิเสธสายโทรศัพท์แตะแผงฟังก์ชันค้างไว้ 2 วินาที ที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา วิธีการเชื่อมต่อมือถือ 2 เครื่องพร้อมกันนะครับ หรือว่า Multi-Point Connection Mode ให้เชื่อมต่อ FIIL GS กับอุปกรณ์ที่ 1 แล้วปิดบลูทูธ เปิดสัญญาณบลูทูธบนอุปกรณ์ที่ 2 แล้วเลือกเชื่อมต่อ FIIL GS จากนั้นเปิดบลูทูธอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อไว้ก่อนหน้า แค่นี้ก็เชื่อมต่อกันแล้วครับ แต่ว่าการโทรหรือว่าการฟังเพลงนะครับทำได้ทีละเครื่องเท่านั้นนะครับ ในส่วนของไฟสถานะ LED นะครับ เมื่อแบตเตอรี่ low เนี่ย ไฟแสดงสถานะบนกล่องชาร์จจะกระพริบเป็นสีแดง ขณะที่ชาร์จอยู่ไฟแสดงสถานะบนกล่องชาร์จจะขึ้นสีขาวค้าง เมื่อชาร์จเต็มแล้วไฟจะดับลงครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ที่กล่องชาร์จนะครับ เสียบสาย USB Type C ที่กล่องชาร์จ ไฟแสดงสถานะบนกล่องชาร์จจะขึ้นค้างไว้ และจะดับลงเมื่อชาร์จเต็ม ใช้เวลาชาร์จประมาณ 90 นาทีนะครับ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่หูฟัง ในขณะชาร์จหูฟังในกล่องชาร์จ ไฟสถานะที่หูฟังจะสว่างขึ้น และดับลงเมื่อชาร์จเต็ม ใช้เวลาชาร์จประมาณ 70 นาที มาดูการใช้งาน FIIL GS กับแอป FIIL Plus กันบ้างนะครับ เมื่อเชื่อมต่อหูฟังกับอุปกรณ์สำเร็จแล้ว เปิด FIIL Plus App เลือกหูฟัง FIIL GS ในหน้าแรกของแอป FIIL Plus นะครับ จะแสดงสถานะแบตเตอรี่ของหูฟัง รวมถึงกล่องชาร์จ และยังสามารถตรวจสอบสถานะของหูฟังได้ในหน้าแรกนี้ด้วย สามารถเปิดปิดการใช้งาน LDAC ได้เลยที่หน้าแรกนี้นะครับ โดยเมื่อมีการเปิดปิดของ LDAC เนี่ย หูฟังจะ Reconnect การเชื่อมต่อใหม่ทุกครั้งนะครับ มาดูที่ 3 จุดด้านบนกันบ้าง จะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับปุ่มฟังก์ชันการใช้งาน ก็จะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าพวก Touchpad ต่างๆ เมื่อเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอการเปิดปิดการใช้งาน Bluetooth Multipoint Connection สำหรับใครที่อยากเชื่อมมือถือ 2 เครื่องพร้อมกันให้มาเปิดปิดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Low Latency Mode ตรงนี้นะครับ เป็นโหมดที่ไว้สำหรับเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเปิดปิดโหมดนี้ดูกัน จะเห็นว่าหลังจากเปิดโหมดนี้แล้ว ความ delay เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 millisec ครับ ถัดมาเป็น Voice and Prompt Sound ครับ เป็นการตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนของหูฟัง ใครที่ไม่ชอบเสียงการแจ้งเตือน ก็สามารถปิดได้โดยเลือกที่ Mute ครับ ถัดมาเป็น More Setting ครับ เป็นส่วนของการตรวจสอบเฟิร์มแวร์ และก็การคืนค่าโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูในแท็บของ EQ กันบ้างนะครับ ในส่วนของ EQ เนี่ยมีให้เลือกปรับเพียบเลย ทั้ง Official EQ Preset EQ มีให้เลือกทั้งหมด 12 แบบ หรือว่าจะปรับเองก็สามารถทำได้เช่นกัน ใน part นี้นะครับเรามาทดสอบเสียงไมโครโฟนกันนะครับ ว่าเสียงในอาคารแล้วก็นอกอาคารเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง โดยไมค์ของ FIIL GS นะครับให้มาข้างละ 2 ตัวเป็นแบบ Dual Mic AI ENC ตัดเสียงรบกวนขณะพูดคุยด้วย
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟนจาก FIIL GS นะครับ อยู่ภายในอาคารแล้วก็ยืนอยู่หน้าพัดลมด้วย เสียงพูดเนี่ยมีความคมชัดเคลียร์ปลายสายน่าจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดี ไม่มีเสียงอื่นๆเข้ามารบกวน หรือว่าแทรกขณะสนทนาครับ มาตอนนี้นะครับอยู่ภายนอกอาคารนะครับ แล้วก็ยืนอยู่หน้าคอมแอร์เสียงพูดก็ชัดเจนอยู่นะครับ เนื้อเสียงมีความมัวเล็กน้อย ปลายสายได้ยินเสียงอย่างชัดเจน แต่เสียงรบกวนรอบข้างได้ดี แทบจะไม่มีเสียงรอบข้างแทรกเข้ามาเลยครับ
เรามาต่อกันที่แนวเสียงของหูฟังกันนะครับ โดย FIIL GS เนี่ยเหมาะกับแนวเพลงอะคูสติก R&B Soul Pop แล้วก็ในวันนี้นะครับเราได้เลือกแนวเพลงทั้งหมดมา 3 แนวเพลงมารีวิวให้ฟังกันก่อน เดี๋ยวจะไปรีวิวกันต่อนะครับ เราลองไปฟังเสียงของ FIIL GS กันก่อนครับ
แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล
Come on and sing it. Ha la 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 la. Ha la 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 la. Let's all sing. Ha la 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 la. Let it down. Everything is sound. Ha la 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 la. Ha la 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 la. Let's all sing. Ha la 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 la. Hallelujah. We're connected now.
I still have your faded Nike sweatshirt. So when you coming back home to the city, streetlights mayhem, I know you're missing that. Oh, I've almost had enough of just your face on my phone. It's old news, but I miss You.
หลังจากฟังแนวเสียงของ FIIL GS ไปแล้วเรามารีวิวแนวเสียงตามนี้เลยนะครับ ย่านเบส FIIL GS เนี่ยจะมีมวลเบสที่หนากำลังดี ลงน้ำหนักชัดเจน เป็นลูกกลม กระชับ เก็บตัวเร็ว เสียงกระเดื่องเนี่ยกระแทกกำลังดีเลยนะครับ มีแรงปะทะที่ชัดเจน จับต้องได้ มีความเคลียร์ ความลึกตื้นที่ดี ทำหน้าที่ support ย่านอื่นๆได้เยี่ยมเลยครับ ย่านกลาง เสียงร้องเนี่ยจะมีเนื้อเสียงที่หนา อุ่น มีความชัดของปลายเสียง มีความใสอยู่ในระดับที่ดี เสียงร้องเนี่ยเด่นพุ่งออกมาด้านหน้า ตำแหน่งเสียงของเครื่องดนตรี วางและแยกตำแหน่งเสียงได้อย่างชัดเจน sound เนี่ยเปิดกว้าง ย่านนี้เด่นมากๆครับ ย่านแหลมนะครับ มีรายละเอียดของเสียงเครื่องดนตรีที่ชัด เก็บหัวโน้ตต่างๆได้ดีและก็ครบมาก มีความนิ่งเคลียร์ของปลายเสียงที่ชัด ไม่รู้สึกว่าอั้นอะไร sound เนี่ยเปิดกว้าง มีความสว่างใส แล้วก็ฟังง่ายเลยครับเวทีและมิติเสียงนะครับจะกว้างกลมเป็นลูกกลางค่อนไปทางใหญ่นะครับ มีความโอบล้อม ส่วนมิติเนี่ยทำได้ดี ตำแหน่งเครื่องดนตรีและเสียงร้องเนี่ยจะมีตำแหน่งที่ชัดเจน เด่น คงที่ไม่รู้สึกว่าทับซ้อนกัน ชัดเจนในตำแหน่ง ย่านเสียงโดยรวมเนี่ยค่อนข้างนิ่ง เปิดเสียงดังก็ไม่แกว่งเลยครับ มาสรุปความประทับใจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยเต็ม 5 คะแนน เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยผมจะจัดลำดับตามนี้ครับดีไซน์และการสวมใส่ผมให้เต็ม 5 เลยนะครับสำหรับการดีไซน์โดยรวมเนี่ยค่อนข้างถูกใจนะครับ ใส่ไปนานๆไม่มีปวดหูอะไรนะครับ เพราะว่าสายคล้องหูที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้ไม่รู้สึกว่าปวดหู ตอบโจทย์กับทุก activity ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะใส่ออกกำลังกาย ใส่ฟังเพลงเฉยๆ หรือว่าใส่เล่นเกมก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะครับ ใส่สบายเลยทีเดียว ไม่หลุดหู จึงขอให้คะแนนโดยรวมดีไซน์และการสวมใส่ที่ 5 คะแนนเลยครับ ในส่วนของสเปคนะครับเต็ม 5 คะแนนผมให้ 5 ไปเลยนะครับ สเปคแล้วก็ราคาที่ FIIL GS ให้มาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะไม่ว่าจะเชื่อมต่อใช้งานกับแอปก็ได้ ปรับ EQ ได้ รองรับ LDAC สามารถฟังเพลงคุณภาพสูงอย่าง Hi-res ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อพร้อมกัน 2 เครื่อง และที่สำคัญครับ เนื้อเสียงของ FIIL GS เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในราคา 2,990 บาท จึงขอให้คะแนนในด้านของสเปคเอาไปเต็ม 5 เลยนะครับ ความคมชัดของไมโครโฟนผมให้เต็ม 5 เลยนะครับ ไมค์ของ FIIL GS เนี่ยทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งภายในอาคารแล้วก็ภายนอกอาคาร สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดี เสียงพูดเนี่ยชัดเจนปกติเลยนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติอีกด้วย ให้คะแนนความคมชัดของไมค์อยู่ที่เต็ม 5 ไปเลยครับ ในเรื่องของแนวเสียงนะครับ ผมขอแยกเป็นแนวเสียงเบสเอาไป 4 คะแนนนะครับ เสียงกลางเอาไปเต็ม 5 เลย ส่วนเสียงแหลมเอาไปเต็ม 5 เช่นเดียวกันครับแล้วก็สุดท้ายเวทีเสียงและก็มิติเสียงให้ 4 เต็ม 5 นะครับ สังเกตว่าผมให้เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยเต็มเลยเนื่องจากว่า FIIL GS เนี่ยโดดเด่นในเสียงกลางกับเสียงแหลมจริงๆ สุดท้ายนะครับในเรื่องของความคุ้มค่านะครับเต็ม 5 คะแนนเอาไป 5 เลยนะครับ มีความคุ้มค่ามากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับหูฟัง Open-Ear ที่มีสเปค แล้วก็เนื้อเสียงที่โดดเด่นขนาดนี้ น่าจะมีราคาที่สูงกว่านี้แน่นอน แต่สำหรับ FIIL GS ให้ราคามาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นครับ มาสรุปความประทับใจโดยรวมนะครับสำหรับหูฟัง FIIL GS เนี่ยเป็นหูฟัง Open-Ear ที่เสียงดีเลยนะครับ สวมใส่สบาย ฟังก์ชันเนี่ยครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน จะดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกม คุณภาพเสียงเนี่ยโอเคเลยนะครับ เรียกได้ว่าใครกำลังมองหาหูฟังแบบ Open-Ear คุณภาพที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็อยากให้พิจารณา FIIL GS ตัวนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ description ด้านล่าง ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ